สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะเอากระเจี๊ยบแดงมาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าสรรพคุณของเขาจะมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบแดงเนี่ยคะ หลายคนก็นำใบแล้วก็ยอดนะคะ ไปใส่ในแกงนะคะ อย่างภาคอีสานบ้านดิฉันนี่ก็เอาไปใส่ในแกงค่ะเพื่อนๆ มันจะทำให้แกงมีรสชาติที่อร่อยนะคะ ออกเปรี้ยวๆเนาะ ใส่ต้มไก่อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มรสเปรี้ยวแล้วนะคะ ในอาหารแล้วใบของกระเจี๊ยบแดงอะค่ะ ยังแก้โรคพยาธิตัวจี๊ดได้ด้วยค่ะ แก้ไอละลายเสมหะนะคะ ส่วนดอกใช้แก้โรคนิ่วในไตนะคะ และก็กระเพาะปัสสาวะนะคะ ขัดเบา ละลายไขมันในเส้นเลือด แต่ส่วนที่มีรสและสรรพคุณมากเป็นพิเศษนะคะ ก็คือส่วนกลีบเลี้ยงนะคะของดอก หรือกลีบที่เหลืออยู่ที่ผลสามารถช่วยลดไขมันในเลือด ลดน้ำหนัก ลดความดันโลหิตนะคะ แล้วนำไปทำเป็นไอ้น้ำชากระเจี๊ยบดื่มนะคะ จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นนะคะเพื่อนๆ น้ำกระเจี๊ยบมันก็จะออกเป็นสีแดงๆเนาะ เวลาเราเอามาดื่มใส่น้ำแข็งไปนิดนึง มันก็จะเย็นสดชื่นออกเปรี้ยวๆอะค่ะ ลดความเหนียวของไอ้เส้นเลือดนะคะ ขับปัสสาวะ ป้องกันต่อมลูกหมากได้ด้วยนะคะ และมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่าหากรับประทานกระเจี๊ยบแดงต่อเนื่องเป็นเวลา 1 เดือนนะคะ จะทำให้ระดับน้ำตาลลดลงนะคะ และก็ระดับไขมันในเลือด พร้อมทั้งคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไขมันเลว LDL ลดลง และก็ยังเพิ่มไขมันดีได้อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ